สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดณิชาเคลื่อนไหวอีกครั้งหลังโพสต์ภาพจอดำเรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ณิชา ณัฏฐณิชาหวานใจของนักร้องและนักแสดงหนุ่มโตโน่ภาคินโพสต์อินสตาแกรมสตอรี่เป็นหน้าจอสีดำพร้อมข้อความเล็กๆด้านล่างว่า respect ที่เรียกได้ว่าไม่ใช่เรื่องปกติของเธอสักเท่าไหร่ที่โพสต์อะไรในทำนองนี้แฟนคลับหลายคนถึงกับแอบเป็นห่วงและสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอล่าสุดณิชาเคลื่อนไหวอีกครั้งด้วยการโพสต์รูปภาพลงในอินสตาแกรมส่วนตัวเป็นภาพจากแฟนคลับที่ทำการ์ตูนแทนตัวของโตโน่และณิชาเพื่อส่งกำลังใจให้ทั้งคู่จับมือกันฝ่าช่วงเวลาดราม่าครั้งนี้รวมทั้งไปกดถูกใจในโพสต์ของแฟนคลับรายนี้ด้วยอย่างไรก็ตามเชื่อว่าทั้งคู่ยังไงก็เข้าใจกันอยู่แล้วครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ